ของมาเบลนี้มันทะลุมากเลยลูกล่าสุดหลังจบคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างคอนเสิร์ตใหญ่ของเรา
Happy ค่ะมีความสุขมากค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาหากันมากๆเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยค่ะ
เห็นว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นการถ่ายภาพครอบครัวครั้งที่สอง
เออ
น่าจะใช่ค่ะ ไม่ได้มีมานานแล้ว
เออ มันเป็น moment ยังไงบ้างวันนั้นเออ
โอ้ตอนพูดก็ร้องไห้เลยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนแบบ มันขาดหายมานานละกันแบบรูปภาพครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอได้มาถ่ายแล้วก็ happy แล้วค่ะ
เราได้พูดคุยกันอะไรกับครอบครัวเราบ้าง
กับอะไรนะคะ
ในวันนั้นเราได้คุยอะไรกับครอบครัวเราบ้าง
จริงๆบอกตลอดเลยค่ะ โทรคุยกันว่าแบบเออคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวกลับไปหาที่บ้าน
เออแล้วทุกคนภูมิใจ
ทุกคน happy มาก
ในการแสดงของเรา
ใช่ค่ะ
เขาบอกอะไรเราบ้าง
มันเหมือนเป็น
เขาบอกว่าไม่เห็นผิดเลยเล่นกีตาร์ถ้าไม่พูดก็ไม่รู้นะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอ อ
ให้กำลังใจเนาะ
แสดงว่าที่ผ่านมาเราก็บอกว่าไปแอบกังวลกับครอบที่บ้านเหรอรู้ว่าแบบ
ใช่
อาจกลัวกังวลแบบ
โอเคได้นะ
ใช่ค่ะ คุยกับแม่ตลอดเลยว่ากีตาร์มันยากจังแม่เออมันแบบเหมือนหนูกังวลเพราะว่าเราเคยแต่
เออ
perform ใช่ไหมคะแบบร้องเต้นอะไรเงี้ยแต่พอเรามาเล่นกีตาร์เราไม่เคยมาเล่นกีตาร์ต่อหน้าแบบ4-5 พันคนเราก็เลย
เออ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่ากระแสตอบ
น้อย เหมือนมันเกิดเหตุการณ์สองเหตุการณ์เลยค่ะ
เออ
คือเล่นกีตาร์ผิดไปสองโน้ตแล้วก็จริงๆลิฟต์มันต้องลงไปข้างล่าง
อ๋อ
แต่ว่าเหมือนเพลงต่อไปอ่ะหนูต้องขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้แบบขึ้นบล็อกไม่ทัน
คุณบอกไม่ทัน
คือโบไม่ทาน
ก็เลยตอนไปชูก็เลย panic แบบ
ก็คือนิดเดียว
ใช่
แต่เราก็แบบ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป
แอบนอย
ใช่
อ่า
เพราะว่ามันต้องไปต่อ
ก็จริงๆมีพี่ๆช่างแต่งหน้าช่างแบบพี่ๆสไตลิสต์ทุกคนรอบตัวแบบน่ารักมากๆค่ะ
เออ
คอยแบบให้กำลังใจตลอด
เขา push up เรา
ใช่ แบบจับหน้าหนูไม่เป็นไรนะลูก
เพราะว่ายัง
แต่ว่าต้องร้องเพลงต่อไป
ร้องเพลงต่อไปเออ
อย่าร้องไห้
เออ
แต่แอบร้องไห้ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมแต่ว่า
กับเพื่อนๆในแก๊งเป็นไงบ้างฮะพิกซี่อะฮะ
โอ้พิกซี่ กอดกันตลอดค่ะตอนที่ร้องไห้ที่แบบเล่นผิดก็ไม่เป็นไร
อ่า อ่า
ทำดีแล้วไม่มีใครรู้
อ่า
ด้วย
เลย
อ่า
กระแสตอบรับของคอนเสิร์ตใหญ่เราอ่ะ
ค่ะ
ค่อนข้างดีอ่ะ
มันดีมากทุกคนอยากดูแล้ว performance พวกหนูก็ดีมาก
ขอบคุณค่ะ
อยากมีอีกไหม
อยากมีค่ะ
เออ
พี่ๆไปไหมคะ
ไปค่ะลูก
ไปค่ะ
เดี๋ยวชวนไปนะคะแต่ว่า
ถ้ามี
ถ้ามีอีกจะใหญ่กว่านี้ไหมคะ
อ่า
พี่โดมอยู่ไหนเนี่ย
เออ
ต้องคุยกับพี่โดมค่ะ
ถามพี่โดมว่าจองอิมแพคไว้หรือยัง
จะหมดไหมอะคะ
โมลองดูสิลองดูก่อน
อุ้ย ลองดูก่อน
ไม่ลองไม่รู้ไง
โอเคโอ
เออ
มาเบลอ่า
เคเดี๋ยวว่ากันปีหน้านะคะพี่
อ่า
เออเอาพูดแล้วนะว่าปีนะ
ปี
ออกซิเจนนะคือเต้นเยอะค่ะ แล้วหายใจไม่ทัน
อ๋อ เออ
ใช่
อุ๊ยแต่หลายเหตุการณ์อยู่นะกับคอนเสิร์ตเราเนี่ย
ใช่
หนึ่งวันพันเหตุการณ์เมื่อวันนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะ
การมันเป็นยังไงคือมันต้องแบบว่า เอาออกซิเจนมาช่วย
เพราะว่าเต้นหลายเพลงติดกันค่ะแล้วมันมีเพลงที่ฮาร์ปด้วยแล้วก็
อ่า
เออ
ร้องสดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบหายใจไม่ทัน
เออ
ผ่านอ่า
แล้วร่างกายค่อนข้างอ่อนแอค่ะช่วงนั้นแบบ
เออ
เพราะว่าซ้อมเยอะเหรอ
ใช่น้ำหนักลงเลยค่ะ ช่วงคอนเสิร์ต
อ่า
ลงไปกี่โล
ลงไปเยอะ
โล2 โลได้ค่ะ
อ่า
แล้วตอนนี้ขึ้นมายังกับ
เท่าเดิมแล้วค่ะ
กลับมาแล้วเออภูมิใจแต่ว่าพอมองกลับไปภูมิใจไหมเพราะซี่มาเป็นแบบ
เออเรามาไกลมาก
ไกล
ขวัญใจ
ไกลม
เรามาไกลมาก
T-Pop ขนาดเนี้ย
าก
จริงๆยังไม่คิดว่า pixxie ไปไกลขนาดไหนนะคะ เพราะว่าหนูไม่เคยรู้ว่า pixxie ไปถึงไหน แต่ว่าพวกหนูอะคุยกันตลอดว่า เออพวกเราเก่งมากๆเลยนะ แล้วก็ยังอยากทำตรงนี้ยังอยากสนุกกับตรงนี้ยังอยากรักสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆ ไปด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันมีความฝันไหมว่า
ไหว
pixxie อยากจะให้ไปแตะตรงไหน
เออ แต่เออแต่
เออ
เคยคุยกันไหมว่าเฮ้ยเราอยากไปเวทีนี้
ระดับไหน
ไหน
อยากไปเวทีนี้
เอออยาก
ลองพูดออกมาสิลูก
เออ
พิกซี่อยากไปโคเชล่าค่ะ
อยากไปไหน
โอ้
ป้าเราต้อง
มีลุ้นไหมคะ
มีลุ้น
ไปเออมี
ลูก
ไหม
ลุ้นเราต้องไปให้ถึงเนาะ
ต้องรอดูค่ะว่าจะมีโอกาสหรือเปล่า
อืม
เออ
แสดงว่ามันเป็นเวทีที่ทุกคนคิดตรงกัน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ฝากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะคะ
เออ
pixxie พร้อม เต็มที่ค่ะ
ไปที่
เออ
ถ้าไปโคเชล่าจะไปร้องเพลงอะไร
ต้องอุ้ยพี่อยากให้ร้องเพลงอะไรอะคะ
ทุกเพลงของหนูลูก
เพลงเลย
จริงๆ อยากร้องเพลงทุกเพลงเลย
เพลงเลย
แค่ได้ไปก็ดีใจแล้วค่ะ
แต่ละ
แค่ได้เห็นบาเบลสะบัดผมก็เลิศแล้ว
แต่ล่าสุดมีคนจับจิ้นเรากับปอร์เช่ มีการส่ง
ค่ะ
ไหนพูดสิ
กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไง
อาการมันเป็นยังไงลูก
อ๋อต้องหัวใจใช่ไหม
เออ
หนูสารภาพตรงๆว่าหนูไม่เห็น
อ้าว
เพราะว่าเหมือนแสงมันเข้าอย่างนี้เลยค่ะ
อ่าใช่ใช่
แล้วแบบพี่เช่อยู่ข้าง
อ๋อ
มันจะ
หลัง
เออ
ไม่เห็น
มากๆ มาเห็นตอนที่แฟนคลับแท็กมาแล้วว่าแบบ
เออเออ
อ่า
เออมีพี่เช่อยู่ก็
เออ
อ่า
ปิดปากอยู่
อ่า
โอ้ยแต่ คู่เราก็คือมาแรงอยู่นะทุกคนแบบว่า cheer up
เออ เออ
เชียร์ support
แรงมาก
ที่ชีดัน
เออ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
จริงแล้ว
มากมาก
เคยคิด
มีคนมาช่วยพายเยอะมากเลยนะเนี่ย รู้ตัวใช่ไหม
ตัวแหละ
ค่ะ
คุยไม่คุย
คุณ cheer up เยอะๆอย่างนี้เขินไหมมาเบล
เขินค่ะ เพราะว่าหนูไม่เคยมายืนตรงนี้แล้วก็มาสัมภาษณ์เรื่องที่ไม่ใช่วงเลยค่ะ
เออ
อ่
เออ
ก็เลย
า
ก็
ใช่เลยเป็นยังไงความสัมผัสเรา
เออฮะ เอาเลยอย่างนั้นเลยเหรอ
ได้ยังไงได้ยังไงล่ะ
หลังจาก มีการทักทายแล้วแบบว่าไม่ได้เล็กมา
เออ
พูดคุย
ส่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงลูก มองแล้ว
เออ
อ่ามองแล้วมองหาผู้ช่วยละหาผู้ช่วยละ
ยังไงล่ะ
คำถามคืออะไรนะคะคำถามคืออะไรนะคะ
ได้อัปเดตยังไงบ้าง
มีการเรียนส่วนตัวไหมอะไรอย่างเงี้ย
พี่เขา
สำหรับพี่เช่ใช่ไหมคะก็พี่เช่
เออ
เหมือนจะสร้างกลุ่มค่ะพี่เช่น่ารักมาก สร้างกลุ่ม
ครับ
มี pixxie มีหนูมีพิมมามีอิงโกะเลยก่อน
เออ
อ่า
ที่คอนเสิร์ตจะเริ่มค่ะ ก็แบบสู้ๆนะทุกคนอะไรอย่างนี้
อ่า
แล้วก็เหมือนจบคอนเสิร์ตก็ทักมาให้กำลังใจค่ะว่าแบบเก่งมากก็ขอบคุณ
อืม
เออ
ส่วนตัว
ค่ะ แต่ว่าไม่มีอะไรนะคะทุก
เอาแล้วเหรอ
ไม่มีอะไร
คนแบบเป็นพี่น้องกันที่ให้
พี่น้องกัน
เออ
กำลังใจกัน
นี่แม่เตรียมวิ่งเรือแล้วนะเนี่ย
เรือ
ไม่เตรียมใจ
เตรียมสตาร์ทเรือแล้วนะเนี่ย
เตรียมวิ่งเลยนะ
เดี๋ยวพี่เช่จะว่าหนูเอานะคะ
จริงๆมัน
เขาไม่ว่าหรอก
ได้คุยกันเรื่องกระแสอะไร
กระแสจิ้นไหมได้คุยกันบ้างไหมกับหมอเช่
กระแสจิ้นเราไหมเออ
ได้คุยค่ะ
เขาว่าไงบ้าง
เหมือนพี่เช่เคยทักมาว่าวันที่28หวยออกวันที่28เดือนไหนสักเดือนแล้วหนูอะเพิ่งไปร่วมงานกันมา
ค่ะ เออ
แล้วแบบทุกการร่วมงานของทุกครั้งเวลาพวกหนูเจอกันอ่ะจะเป็นวันที่28ทุกครั้งเลย
เออ โอ้
แล้วก็เลยแบบเฮ้ยแปลกๆเดี๋ยวรอบหน้าจะ
เออ
28
ซื้อหวยแล้วค่ะ
วันนี้ต้องมาละ28 28
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
โอ้ย
วันนี้วันที่10เองลูก
เ
อ๋อ
28นะลูกนะ
ออ 28
ค่ะ
28
วันที่ 28
28
เอา
นะ
2882แต่เรียกว่ามันก็เป็นความน่ารักน่ารักของ
เรื่องนั้น
ค่ะ
แฟนๆเนาะ
โอเค
ก็ปล่อยเขาจิ้นกันไป
เราก็จิ้นด้วยไหม
ค่ะ
เราจิ้นด้วยไหม
ในอนาคตจะมีโอกาส
ไม่ต้องเลย
ไป
มึงจะแทรกกันไป
เออมันจะได้กันไหม
พี่เฟิร์นช่วยหนูด้วยพี่
เอางี้อนุญาตให้พี่เขาเชียร์กันไปอย่างนี้ไหมลูก
หนูยิ้มอย่างเดียว ยิ้มอย่างเดียวพี่ถามอะไรเลยยิ้มอย่างเดียว
เอายิ้มอย่างเดียวหนูยิ้มอย่างเดียว
อนุญาตให้พวกพี่เชียร์กันไปแบบ
เชียร์กัน
เชียร์เรียนด้วยจิ้ม
นี้ไหม
ก็ขอบคุณมากๆ
พี่จีไหม
เอ
ขอบคุณพี่ๆ
อ
แค่นั้นแหละ
ที่ support ทุกๆผลงานค่ะขอบคุณจริงๆ
ก็เรียกว่า มีคนรักกันเนาะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ช่วยน้องรัก
โอเค
โอเคขอบคุณครับมาพี่ขอบคุณค่ะ